สวัสดีครับ กลับมาพบกับบทเรียนออนไลน์นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีเอกสารนะครับ ก็สามารถไปโหลดไว้ในลิงก์ตามที่แนบได้เลยครับ อ่า อี พี นี้จะพูดถึงสูตรเคมีนะครับ สูตรเคมีของสารนะครับ สูตรเคมีนี่ก็คือกลุ่มสัญลักษณ์ของธาตุที่เขียนขึ้นเพื่อแสดงจำนวนอะตอมหรือว่าไอออนที่เป็นองค์ประกอบของสารนั่นเอง สูตรเคมีก็จะแบ่งออกเป็นสามประเภทครับ มีสูตรโมเลกุล สูตรเอมพิริกัน และก็สูตรโครงสร้าง สูตรโมเลกุลนี่ก็จะแสดงจำนวนอะตอมของธาตุที่เป็นองค์ประกอบทั้งหมดนะครับ ส่วนสูตรเอมพิริกันเนี่ยก็จะจะแสดงเป็นสูตรอย่างง่ายนะครับ แสดงเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำของอะตอมที่อยู่ในโมเลกุลนั้นนั่นเอง ส่วนสูตรโครงสร้างก็จะแสดงจำนวนอะตอมทั้งหมด และก็พันธะที่เกิดขึ้น โครงสร้างของสารเคมีนั้นๆนะครับ การหาสูตรอย่างง่ายในบทนี้ในปริมาณสารสัมพันธ์นี้นะครับ ก็จะเป็นการหาอัตราส่วนอย่างต่ำของสารนั่นเองนะครับ ทีนี้อธิบายให้ฟังนิดหนึ่ง การที่สารจะเกิดขึ้นมานะครับ เป็นสารประกอบก็จะประกอบไปด้วยธาตุมารวมตัวกันนะครับ เช่นน้ำนะครับ น้ำ เอช ทู โอ ถ้าสารนี้เราพูดกันในเรื่องของโมล ถ้าสารนี้หนึ่งโมลก็จะมีไฮโดรเจนสองโมล และออกซิเจนหนึ่งโมล มารวมกันเป็นน้ำหนึ่งโมลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่เกิดขึ้นในสูตรโมเลกุล ก็จะเป็นอัตราส่วนของโมลนั่นเอง ถ้าเราอยากจะหาหาสูตรเคมีหรือสูตรอย่างง่าย ให้เราทำเป็นอัตราส่วนครับ หลังจากนั้นทำให้มันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำครับครูยกตัวอย่างเช่นในสารประกอบชนิดหนึ่งประกอบไปด้วยคาร์บอน ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ไฮโดรเจน ศูนย์จุดสอง โมล และออกซิเจน ศูนย์จุดหนึ่ง โมล สูตรอย่างง่ายของสารประกอบนี้เป็นอย่างไร เบื้องต้นนะครับ เรามีอัตราส่วนของโมลของแต่ละธาตุ C ต่อ H ต่อ O คาร์บอนมี ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ไฮโดรเจนมี ศูนย์จุดสอง โมล และออกซิเจนมี ศูนย์จุดหนึ่ง โมล เพราะฉะนั้นอัตราส่วนอย่างต่ำก็จะเกิดจากวิธีนี้ครับ เอาตัวที่น้อยที่สุดหารตลอดครับ ตัวที่น้อยที่สุดในนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเอง ถ้านักเรียนเอา ศูนย์จุดหนึ่ง หารตลอด อัตราส่วนที่เป็นอัตราส่วนโมลของเขาเนี่ยก็จะกลายเป็น หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง นั่นหมายความว่าสูตรเคมีหรือสูตร empirical ของสารสารนี้ก็จะเป็น ซี เอช สอง โอ นั่นเอง ซี เอช สอง โอ นะนะครับ นี่ก็คือสูตร empirical หรือว่าสูตรอย่างง่าย ทีนี้เราหาสูตรโมเลกุลจากสูตรอย่างง่ายได้ไหมอ่าถ้าเรามีสูตรอย่างง่ายนะครับ สูตรอย่างง่ายเมื่อห้อยด้วยเลขจำนวนเต็มที่เป็น n แล้วคูณเข้าไปก็จะกลายเป็นสูตรโมเลกุลทันที ยกตัวอย่างเช่น สารประกอบนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่สารประกอบนี้หามวลโมเลกุลของสูตรอย่างง่ายแล้วนะครับ คูณ n ก็จะได้มวลโมเลกุลของสูตรโมเลกุลด้วย สารประกอบชนิดหนึ่งประกอบไปด้วยคาร์บอน ศูนย์จุดหนึ่งสอง กรัม ไฮโดรเจน ศูนย์จุดศูนย์สอง กรัม ออกซิเจน ศูนย์จุดหนึ่งหก กรัม ตอนนี้เราจะเห็นว่าเรามีอัตราส่วนที่มันไม่ได้เป็นโมลครับ เรามีอัตราส่วนที่มันเป็นกรัมอยู่นะครับ เราสามารถแปลงกรัมให้เป็นโมลได้จากสูตรนะครับ n เท่ากับ G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู โดย n นี้คือจำนวนโมลที่เราต้องการนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเรามีอัตราส่วนโดยมวลแล้ว C ต่อ H ต่อ O เป็นมวลแล้วเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง กรัม เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง กรัม เราเปลี่ยนกรัมต่างๆเหล่านี้นะครับ ให้มันกลายเป็นโมล ตรงนี้ก็ทำยังไงครับ หารด้วยมวลอะตอมของแต่ละธาตุนั่นเองนะครับ คาร์บอนก็หารด้วย สิบสอง ไฮโดรเจนก็หารด้วย หนึ่ง และออกซิเจนก็หารด้วย สิบหก แสดงว่าอัตราส่วนที่เป็นโมลของเขาเนี่ยก็คือตรงนี้ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ได้ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตรงนี้ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า ทีนี้เราก็จะได้อัตราส่วนที่เป็นโดยโมลของเขาออกมา ถ้าเราไปทำให้มันเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับ หารด้วยตัวที่น้อยที่สุดตลอด ในที่นี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเอง มันก็จะกลายเป็น หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง อ่ะ พอเราได้สูตรอย่างง่ายแล้ว หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง เราก็เอาสูตรอย่างง่ายนี้นะครับ ซี เอช สอง โอ ตัวนี้นะครับ สูตรอย่างง่าย จากไหน จากตรงนี้ครับ หนึ่ง ต่อ สอง ต่อ หนึ่ง เอามาห้อยด้วย n นะครับ เท่ากับสูตรโมเลกุลที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เราก็จะได้สูตรโมเลกุลที่จะเกิดขึ้นนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับ เราต้องไปหาก่อนว่า n คือเลขอะไร เราจะได้เอาไปคูณเข้าไปในวงเล็บนะครับ หา n นี่หายังไงครับ ถ้าเราเอามวลโมเลกุลของสูตรอย่างง่ายมาคูณด้วย n เราจะได้มวลโมเลกุลของสูตรโมเลกุลครับ ในนี้เขาบอกว่าถ้ามวลโมเลกุลเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ แค่นี้เราก็หาได้แล้วครับ ถ้าเราสามารถหามวลโมเลกุลของสารประกอบนั้นได้นะครับ มวลโมเลกุลในสูตรอย่างง่ายตรงนี้ สิบสอง บวก สอง บวก สิบหก ห้อย n หรือคูณ n เท่ากับมวลโมเลกุลของสูตรโมเลกุล ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่นเอง จากตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะหา n ได้นะครับ สิบสอง บวก สอง เป็น สิบสี่ บวก สิบหก เป็น สามสิบ สามสิบ n เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น n เท่ากับเลขหกนั่นเอง ทีนี้มาดูนะครับ ถ้า n คือเลขหก แล้วสูตรโมเลกุลของเราจะกลายเป็นอะไร ก็จะเป็น ซี หก เอช สิบสอง โอ หก นั่นเองนะครับ นี่ก็จะได้เป็นสูตรโมเลกุลของเรา สรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีอัตราส่วนอย่างต่ำของโมลนะครับ เราก็จะได้เป็นสูตรอย่างง่าย พอเราได้เป็นสูตรอย่างง่ายแล้ว ถ้าเรามีมวลโมเลกุลแบบนี้นะครับ เราหามวลโมเลกุลของสูตรอย่างง่าย เราก็จะได้เลขที่เป็นจำนวนเต็มนั้นออกมา แล้วเราก็คูณเข้าไปในสูตรอย่างง่าย ก็จะได้เป็นสูตรโมเลกุลนะครับ นี่คือการหาสูตรเคมีของสาร เดี๋ยวนักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะครับ ว่าพอทำแบบฝึกหัดความคิดรอบยอดแล้วเนี่ยนะครับ จะมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ อย่างไรนะครับ สามารถคอมเมนต์มาในคอมเมนต์ได้นะครับ และถ้าใครทำเสร็จแล้วสามารถส่งในลิงก์ที่ครูแนบไว้ตอนท้ายได้เลยครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ